สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo ซานตาเฟ่ สิ่งหนึ่งที่น้องมิวให้ความสำคัญมาโดยตลอด นั่นก็คือความรักที่มีให้กับครอบครัวนั่นเองครับ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้น้องมิวนั้นลุกขึ้นมาทำธุรกิจเพื่อที่จะหาเงินใช้หนี้ให้กับครอบครัว แล้วก็อยากจะได้เวลาจากคุณพ่อคุณแม่คืน แต่พอตัวเองนั้นเริ่มประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจจนเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้า เวลาที่เขาจะให้กับครอบครัวกลับลดน้อยลงแหละครับ ซึ่งวันนี้เราจึงจะทำการเซอร์ไพรส์ให้กับน้องมิวกันครับ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้พอมีเงินแล้วไม่ค่อยได้ไปอะจ๊ะ
ก็เหมือนทำธุรกิจมันหยุดไม่ได้
แต่ที่พี่ได้ยินมาไม่ใช่แบบนั้นนะ พี่ได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่าที่ครอบครัว ที่บ้านเนี่ยเขาไปเที่ยวกันหมดเลย แต่เรามัวแต่ทำงานไม่ยอมไปล่าสุดเขาไปไหนเขาก็ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกไม่มีเรา
อ๋อ ใช่ใช่ มันก็ส่วนหนึ่งแบบใช่เหมือนวันนั้นหนูติดต่องานไว้จะคุยงานกันแล้วพี่เขาก็ว่างวันนี้วันเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องคุยก็ทำงานแต่ว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรก็ให้ที่บ้านไป
อ่า ไอ้ไม่จริงอ่ะเห็นคุณแม่บอกว่าเราอ่ะงอนเลยอ่ะ
มันก็นิดนึงแบบก็พ่อก็แบบลงรูปอะไรเงี้ยเออทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็มี
เออ คือทั้งครอบครัวเขาไปกันหมดไม่มีเราคนเดียวรู้สึกไงไหม
อ่า ก็น้อยใจแต่ว่าก็ขำๆแบบพ่อโพสต์รูปแกล้งอะไรเงี้ย
ถ้าวันนั้นไม่ได้ทำเครื่องสำอาง ถ้าวันนั้นไม่ได้มาออกขายครีมเนี่ย คิดว่านี้ชีวิตมิวจะเป็นยังไงบ้าง
เคยไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง
อืม
แล้วไปเจอคู่สองพี่น้องแบบโตเท่าหนูนี่แหละประมาณสักสิบสี่สิบห้าเล่นกับน้องแบบ ปั้นดินน้ำมันกันหนูว่านั่งคุยกับพี่สาวเลยบอกว่าถ้าวันนั้นเราไม่ขายครีมอ่ะเราก็คงนั่งปั้นดินน้ำมันเหมือนกันนะ
อยากเรียนอะไรนะครับ
คณะสร้างเจ้าของธุรกิจ
อ้าวเราก็เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วเราจะไปเรียนทำไม
ก็เหมือนมันเรียนทุกอย่างที่แบบ การตลาดบริหารอะไรที่มันเป็นคณะแยกออกมาคือเรียนทุกอย่างครบในคณะ
เพื่อที่จะไปต่อยอดกับธุรกิจของเราจริงๆตอนนี้เรามีบริษัทเป็นของตัวเองบ้างครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มี บริษัทจำกัดเลยนะ
แฟรี่มิลกี้สกินจำกัด
ใครเป็นประธานกรรมการ
หนูเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุดแล้วก็เป็นแม่พี่สาว
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุดด้วย
กรรมเป็นกรรมการบริษัทเอง
เวลาเราท้อเนี่ยเรานึกถึงอะไรอ่ะ
เวลาเราท้อหนูจะนึกถึงครอบครัวก่อนเลยมีอะไรหนูจะปรึกษาเขาหมดคุยกับเขาแล้วสบายใจเหมือนเราได้พูดออกไปแล้ว
ทุกเรื่องเหรอครับ
ทุกเรื่องครอบครัวเขาไม่เคยแบบซ้ำเติมเราเวลาเราเล่าอะไรให้เขาฟังแบบอะไรที่แบบเราไม่ชอบเอามากๆหรือว่าเราผิดหวังมามากๆเขาก็จะแบบช่วยปลอบใจเราตลอด
อ้าว
จ๊ะเอ๋ เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
มาไกลมาไกล
หายงอนที่ไม่ได้ไปอยุธยาด้วยยัง
หายงอนแล้วค่ะ
<laughs>
มิลค์พี่ถามหน่อยตอนที่ขายของอยู่เนี่ยมีคนแบบดูถูกเราไหมหรือว่าแบบไม่เชื่อในสิ่งที่เราทำว่าเราสามารถทำได้จริงไหม
ก็มีครูพูดอย่างเงี้ยแบบ เอาเรียนก่อนไหมอย่าคิดว่าแบบแค่ขายของไปแล้วไม่ต้องเรียนก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบหนูก็คิดในใจคือถ้าหนูไม่เอาเรียนหนูไม่มาเรียนแล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ <laughs>
ก็แบบเราก็อยากลบคำสบประมาทเขาว่าแบบเราก็เรียนได้เหมือนกันขายของก็ได้เหมือนกัน
เออ เราคิดว่าอะไรที่ทำให้เรานั้นถึงสามารถทำธุรกิจได้ก่อนคนอื่นๆในรุ่นเดียวกัน
จริงๆ ใครก็ทำธุรกิจได้แต่ว่าหนูว่าแบบ ความที่จะทำอดทนทำให้มันสำเร็จอ่ะอาจจะน้อยคนเพราะแบบบางคนแบบขาย แล้วพอมันขายไม่ได้เขาก็เลิกขายแต่หนูแบบคิดว่าแบบ มันอาจจะพอมีหนทางให้เรายังขายได้อยู่
สมมุติว่าถ้า คนอื่นๆดูอยู่นะตอนนี้โดยเฉพาะที่แบบ เด็กๆดูอยู่หรือว่าแม้กระทั่งคนรุ่นเดียวกันกับมิลค์หรือคนที่โตกว่าดูอยู่แล้วเขาพยายามอยากจะทำธุรกิจนะ
อืม
เออมิลค์จะมีข้อแนะนำในการทำธุรกิจให้กับเขาเหล่านั้นยังไง
หนูว่าคนส่วนมากคือเขากลัวกลัวว่าทำออกมาแล้วเขาจะขายไม่ได้หนูอยากบอกว่าให้เขาลองอย่างน้อยมันก็ยังได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำอย่างหนูอะทำแต่ว่าหนูแบบเดินช้าคือแบบ
อ่า
พัฒนาไปอย่างช้าๆแต่แบบอย่างเราเราก็ไม่เคยเดินถอยหลัง
คุณพ่อครับลูกสาวคนเล็กของคุณพ่อโดดเด่นในเรื่องของอะไรบ้างครับ
ก็เขาเรียนเก่งด้วยนะฮะก็คล้ายๆพ่อสมัยก่อนเวลาทำงาน นะ ก็หัวดีเหมือนพ่อครับ
วันนี้เหมือนพ่อเขาแต่ชี้ไปทางแม่ คุณแม่ว่าไงบ้างครับ ลูกสาวเป็นยังไง
เขาเป็นคนกล้าได้กล้าทำเขาบอกถามว่าทำไมกล้าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็แม่บอกว่าทำเร็วเราได้เปรียบกว่า
หนูว่าเขาเริ่ม สิบสี่ ใช่ไหมคะ เขาไม่มีพื้นฐานด้านบริหารธุรกิจเลย ไม่รู้การตลาดคืออะไร ไม่รู้ว่าการขายคืออะไร การเงิน การลงทุน เขาไม่รู้เลย แต่ว่าทำไมเขาจับมาทำธุรกิจแล้วพัฒนามาได้ขนาดนี้ หนูว่าเขาก็ฉลาดนะคะ เขารู้มาจากไหน ทุกวันนี้หนูยังไม่รู้เลย เขาก็ยังไม่รู้ เขาก็บอกว่ามันมันต้องทำอ่ะ มันมันต้องทำ มันก็เลยรู้ได้เองมั้งคะ
สิ่งที่เด็กมัธยมคนหนึ่งทำให้เราได้เห็นในวันนี้เป็นเรื่องราวของการขวนขวายนอกตำราเรียนนะครับ เพื่อต้องการที่จะมีฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นล่ะครับ โดยแรงบันดาลใจที่สำคัญกลับไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มาจากความรักที่มีให้กับครอบครัว
ใช้เป็นแรงผลักดัน ให้วันคืนเปลี่ยนผ่าน
เรื่องราวของน้องมิวในวันนี้นะอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมหลายๆท่านได้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากนัก ว่าวิธีการทำธุรกิจของน้องเขาทำยังไง แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าภายใน สอง สัปดาห์หลังจากนี้จากโจทย์ที่เราให้ไว้ จากทุน สามพัน บาท แล้วให้ทุนน้องมิว สามพัน บาท เท่ากับที่คุณพ่อให้น้องมิวไปเลย สามพัน บาทเนี่ยสามารถงอกเงยเป็นเงินกี่บาท เพื่อที่เราจะไปทำบุญกันภายใน สอง สัปดาห์ เดี๋ยวติดตามได้ในความเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ของ Perspective นะครับ หรือว่าจะผ่านทาง Instagram แล้วก็รวมถึงทาง YouTube ของ Perspective ด้วย เราจะทำการอัปเดตเคลื่อนไหวภายใน สอง สัปดาห์นี้ว่าน้องเขามีวิธีการยังไง
เวลาเท่านั้นจะตอบ
น้องมิ้วบอกกับเราว่าพอจะได้มาออก Perspective เนี่ย ก็เลยนั่งคิดคำที่จะมาให้กำลังใจกับคุณผู้ชมทางบ้านอยู่คำหนึ่ง ยังไม่ได้พูดเลย
อืม
อ่ามีอะไรอยากจะให้กำลังใจกับคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็สำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ หลังจบรายการนี้ก็กินข้าวให้อิ่ม แล้วก็นอนให้หลับ แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเริ่มใหม่
ในวันที่ดวงอาทิตย์ร้อนแรง
ก็ชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าคุณเอาแง่มุมที่ได้จาก Perspective ในคืนนี้ไปปรับใช้หลังจากการเริ่มต้นของวันใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ มันจะดีมากถ้าหากคุณได้อะไรก็ตามในคืนนี้แล้วคุณทำให้มันเกิดขึ้นจริง หรือว่าเริ่มต้นที่จะทำมันในวันพรุ่งนี้นะครับ เราทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลเนออนผลิตภัณฑ์ใหม่จากน้องมิ้วจำนวน ห้า รางวัลด้วยกัน ไปติดตามกติกาและก็ร่วมสนุกกันได้ใน Facebook Fanpage ของ Perspective ที วี นะครับ
ถ้าขาดกีตาร์หรือดนตรีก็คงเหมือนชีวิตไม่มีความหมายครับ เข้าห้องน้ำบางทีเขาเข้าไปด้วยเลยครับ
เขาหลงรักที่จะเล่นกีตาร์แล้วเขาก็ฝึกฝนจนวันหนึ่งครับเขาได้กลายเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก
คำว่ากีตาร์ไอดอลก็คือเพลงจะต้องเข้าถึงคนฟัง
ไม่ยอมให้ใครตัดสิน แม้วันที่ล้มลง และจะยิ้มสู้ไหว เพื่อใครสักคนที่รักและหวังดี หนึ่งชีวิตที่มีเวลาเท่านั้นจะตอบ คำถาม ให้เวลาเท่านั้นพิสูจน์ หัวใจ เวลาเท่านั้นจะตอบ